ทานเสร็จแล้วจะเดินไปถ่ายรูป เดินหาร้านถ่ายรูปเป็นชั่วโมง อยู่ใต้ตำตอที่ไหนได้อยู่ตรงกันข้าม ร้านโทรศัพท์นี่เอง ถ่ายรูป ให้อยู่ฝั่งเนี่ย เดินไปร้านถ่ายรูป นี่ร้านทำเล็บนะ สิ ร้านถ่ายรูป อืมนี่ไง ร้านถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน